สาวกรีน อัษฎาเปิดใจแล้วค่ะ ทำไมถึงเลิกกันกับธันวา เสียใจสุดก็คือวันที่เขาบอกว่าแม่เรื่องนี้ นางเอกสาวอย่างสาวกรีนล่าสุดปิดฉากความรัก แปด ปีแล้วค่ะ กับแฟนหนุ่มธันวาสุริยจักร พร้อมเล่าปมความรักนะคะ เป็นปัญหาที่ยืดเยื้อมานาน สาเหตุตัดสินใจในครั้งนี้ทุกประเด็นในรายการเปิดเผยผ่านทางคุยแซ่บโชว์วัน สามสิบเอ็ด ค่ะ มี พี เค ปิยวัฒน์และได ไดอาน่าเป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการ ความรู้สึกตอนนี้เป็นอย่างไร สาวกรีนบอกว่าโอเคนะคะ ปกติขึ้นแล้วจะมีช่วงแรกค่ะ ที่เคยมีความสัมพันธ์ในรูปแบบหนึ่ง พอวันหนึ่งมาลดสถานะ ภาพเก่าๆมันก็ย้อนกลับมา ใจหายไปบ้าง ณ วันนี้ยังทำใจไม่ได้ใช่ไหม ก็ทำใจได้นะคะ เข้าใจสถานการณ์ ยินดีกับเขาด้วย ยินดีกับเราทั้งคู่ในสถานะณตอนนี้ แต่พอเห็นภาพก็มีบ้างค่ะ นิดๆหน่อยๆ เลิกกันเพราะอะไรเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไลฟ์สไตล์ด้วย ความชอบที่ต่างกัน เรากับเขาพยายามปรับกันแล้วก็หาจุดตรงกลางไม่เจอ มีมือที่สามไหม ไม่มีค่ะ confirm ได้เลย ตั้งแต่คบมา แปด ปีไม่เคยมีเรื่องเหล่านี้ เราสามารถเชื่อใจกันและกันได้ ใช้เวลาปรับกัน แปด ปี จริงๆ ถ้าใครดู YouTube ก็จะเห็นว่าเราตีกันบ้าง ทะเลาะกันบ้างนะ ตีกันบ่อยแต่เราประคับประคองกันมา แต่กรีนก็มีคำถามในใจ เราพยายามค่ะ เขาเองเป็นคนดีสำหรับเรา เขาเข้ามาชีวิตเราเนี่ยก็ปรับนิสัยเราหลายอย่างเลยนะ เรื่องการใช้เงินเขาก็คอยสอน เราก็ได้อะไรจากเขาเยอะ แต่มันก็มีบางสิ่งเราไม่สามารถพูดได้เหมือนกัน แล้วไลฟ์สไตล์แบบไหนล่ะที่ไม่เข้ากัน ไม่มีอะไรพีคค่ะ มันคือเรื่องเล็กๆน้อยๆ กรีนชอบถ่ายรูป เขาไม่ชอบ เขาไม่ยอมไปกับเราด้วย เหมือนเขาจะต้องไปรอบางอย่าง อยากให้เขาถ่ายให้ แต่เราเนี่ยอยากได้แบบนี้ ครั้งแรกไม่เป็นไร พอครั้งหลังๆเขาเกรงใจก็คือเหมือนช่วงนี้แหละที่ทำให้เราไม่เจอกัน มันเหมือนทำให้เราไม่มีโมเมนต์ที่เป็นรูปคู่เลย ฟีลประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องอาหารการกิน บางทีเลือกร้านจนทะเลาะกันก็มี และจุดพีคล่ะ ประมาณ สองสาม ปีที่แล้ว ก่อนหน้าเขาทำอะไรหนูค่อนข้างตามเขา พอช่วงหลังเนี่ยเริ่มหันกลับมารักตัวเอง มีจุดยืนตัวเองมากขึ้น ก็เลยไม่ค่อยเชื่อฟังเขาเท่าไหร่ เราทำตามใจตัวเอง พอมีจุดยืนเขาก็รู้สึกเหมือนคุยกับเราไม่ค่อยได้ มันก็เลยเกิดความชินชาบางอย่างเริ่มชินชาใส่กัน มุมเขาก็เหมือนกัน ระยะห่างเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว บวกกับถ่ายละคร ทำให้แทบไม่ได้เจอกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้มีการเปิดเผยค่ะ พร้อมกันนี้สาวกรีนยังเปิดเผยนะคะ วันที่ตัดสินใจนั้นเป็นยังไง คือไม่เจอกันค่ะ คุยโทรศัพท์กันว่าจะเอายังไง เขาถ่ายละคร แต่เราปิดกล้องแล้ว จัดการไปเรียนต่อ ไม่มีเวลาเจอกัน ที่ผ่านมาเรื่องทะเลาะ เรื่องคืนดีเราก็คุยกันทางโทรศัพท์ คุณแม่ก็คือเขาไปเลยค่ะเขาเองก็ไม่ได้บอกกรีนนะ พอเขาไปหาคุณแม่เสร็จ เขาก็โทรมาบอกกรีน คุยกับแม่แล้ว เสียงเขาดูปกติ แต่พอวางหูปุ๊บ หนูก็ร้องไห้ หนูก็ถามตัวเองว่าเป็นอะไร สุดท้ายผลลัพธ์ที่ออกมาก็ดีนะ ที่เขาเดินไปบอกแม่เรา ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกเปิดเผยนั่นเองละค่ะ